สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะในวันนี้เนี่ยก็มารีวิวนะครับเป็น พ็อปนะครับหรือเป็นแมปเกี่ยวกับการฟาร์มนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถ เอาไว้สำหรับในการทำฟาร์มพวกหมูพวกไก่นะครับเลี้ยงสัตว์ เนาะ ก็เป็นการตกแต่งที่มีรั้วแบบนี้ สวยๆนะครับ แล้วก็มีพื้นหญ้าแบบนี้นะครับพื้นหญ้าเนี่ยก็จะเป็นมีเสียงเอฟเฟกต์หญ้านั่นแหละนะครับผมแล้วก็ส่วนของไม้เนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์ไม้เช่นกันนะครับผมถ้าหากเราตีนะครับ ตรงพื้นทรายก็จะเป็นอ่า เป็นอ่าทรายนั่นแหละครับผมคุณผู้ชมครับ อ่า แมปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจัด ตกแต่งขอบนะครับพื้นที่ได้สวยงามมากๆนะครับถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากจะได้ไปไว้ในไปไปไว้ใช้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะอันนี้ก็จะเป็นช่วงกลางคืนนะครับก็จะมีหลอดไฟไว้ให้นะครับแสงสว่างเพียงพอแน่นอนนะครับผม แล้วก็ในส่วนของกลางวันเนี่ยแบบก็เรียกว่าถ้ามองมุมอีกมุมนึงนะครับจะเอาไว้ถ่ายภาพเนี่ยโอ้โห <laughs> มีบางมุมที่สวยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ โอเค นะฝากแมปนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยแล้วกันนะครับถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ ก็ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้นะครับยังไงก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ